สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mind Game Channel ครับผมวันนี้อยู่กับเกม Union Arena Card Game อีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้เป็น Show Match EP ที่ 14 นะครับ ก็มีซีรีส์ใหม่นะครับเข้ามาใน Union Arena นะครับ ก็เป็นซีรีส์ของที่เรารู้กันนะครับเป็น UA 04นะครับ UA 04จะเป็น Idol Master นะครับ แล้วก็ UA 05นะครับ จะเป็น Kimetsu no Yaiba นะครับ ก็หลายๆคนก็รอ 2 เรื่องนี้อยู่เลย ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะเลือก จั่วมือนะครับ ดูมือนะครับ คนละ 7 ใบว่าโอเคหรือเปล่านะฮะ สำหรับใครที่อยากดูเกมที่ 2 ของ match up นี้ก็คือจะสลับ First Player นะครับ แล้วก็จะมี deck list ให้ดูด้วยนะครับ ก็สามารถกด Join Member นะครับ Union Arena เข้ามาได้นะครับ เดือนละ 80 บาทนะครับ ก็จะมี deck list แล้วก็มีแมตช์ที่ 2 ให้ดูทุกแมตช์เลยนะครับ แล้วก็อนาคตก็จะมีวิดีโอ Exclusive เพิ่มเติมมี Community รองรับด้วยนะครับ โอเคครับผม ก็ได้มือทั้ง 2 ฝั่ง keep ทั้งคู่นะครับ แล้วก็วางเลือดกันเรียบร้อยนะครับ เข้า turn 1นะครับ ฝั่ง deck ยายบะเสาหลักนะครับ deck เสาหลักจะเล่นก่อนนะครับ ก็จ่าย1 action นะครับ ลงมาเป็นอีกานะฮะอีกาไล่ศูนย์ครับ แล้วก็ผ่าน turn เลยนะครับ เข้า turn ของฝั่ง มูซันนะครับ ก็มี2 action point นะครับ จ่าย1 action point นะครับ ลงตัว อสูรข้างแรมนะครับ เป็นไล่ศูนย์ลงมานะครับ แล้วก็ จ่าย1อีก1 action point นะครับ ลงมาเป็นคูซันไล่1นะฮะ ขออภัยครับมูซันนะมูซันไล่1ตัวนี้บอกว่า เปิด5ใบนะครับ สามารถหยิบอสูรข้างแรมได้ตัวหนึ่งนะครับ ถ้าหยิบมาเนี่ยต้องทิ้งด้วยใบหนึ่งนะครับ ก็เปิดมาแล้ว5ใบ ไม่เจอนะครับ ก็เก็บกับ deck ไปนะครับ แล้วก็ผ่าน turn เลยครับ เข้ามา turn ฝั่ง deck เสาหลักนะครับ จะมี2 action point แล้วฮะ ก็จั่ว1ใบครับ จ่าย1 action point ฮะ ลงมาเป็นเจ้าบ้านครับ แล้วก็จ่ายอีก1 action point ครับ ลงมาเป็น โอบาไนฮะ เอฟเฟกของโอบาไนจะได้จั่ว1ทิ้ง1ครับ ก็จั่วไป1ใบครับ แล้วก็เลือกทิ้งไป1ใบครับ เลือกทิ้งเป็นเกนยะไปฮะ แล้วก็ผ่านเลยฮะ
But yeah, thank you guys so much. That was Dreamer. Hope you guys enjoyed.
เข้ามา turn ของฝั่งมูซันครับ
Thank you so much for tuning in.
มี2 action point ฮะ ตอนนี้มี set energy ไว้ที่2นะครับ โอเค จะไม่ move phase นะครับ จ่าย1 action point นะฮะ ลงเป็นอสูรข้างแรม ลงมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวไล่1ฮะ แล้วก็จ่ายอีก1 action point ครับ ลงมาเป็น ลุยนะฮะ คอส3ครับ แล้วก็บอกผ่าน turn เลยนะครับ ตอนนี้ set up energy ไว้5แล้วนะครับสำหรับฝั่งมูซัน เข้า turn ฝั่ง deck เสาหลักนะครับ ก็มี3 action point นะฮะจั่วมาแล้ว1ใบครับ Move phase ครับผม move โอบาไดขึ้นมานะครับ แล้วก็จ่าย1 Action Point ครับ ลงมาเป็นเสาหลักมิซึริฮะ เสาหลักแห่งความรักนะครับ ก็ ยกตัวอีกาคอศูนย์ขึ้นไปฮะ แล้วก็จ่ายอีก1 Action Point ครับ ลงอีกาลงมาใหม่ฮะ จ่าย1 Action Point ครับ ใช้การ์ดอีเวนต์นะครับ ลุก Action Point 2 ใบนะครับ แล้วก็จ่ายอีก1 Action Point ครับขออภัยครับ เขาจ่าย 2 ลงทีเดียวเลยนะ เป็นลงเรงโงคุ2ตัวตัวละ1นะครับ แล้วก็ ใช้โอบาไดตีเข้าไปนะครับ แล้วก็ผ่าน turn ฮะ โอ้ set up ตัวเรงโงคุนะครับ เรงโงคุตัวนี้ไล่4นะครับ BP 4,000 นะครับ เอฟเฟกคือสามารถ เอฟเฟกคือมี double block นะครับ ก็บล็อกได้2ทีนะฮะ ตอนนี้บอร์ดค่อนข้างแข็งเลยนะครับสำหรับเหลืองฮาชิระนะฮะ เข้า turn ฝั่งมูซันครับจั่วมา1ใบนะครับ แล้วก็ move phase นะครับ move ตัว อสูรข้างแรมนะครับ cost 1ขึ้นมาข้างบนนะครับ ตัวนี้บอกเอฟเฟกบอกว่าถ้าตายแล้วจะได้จั่ว1ด้วยนะครับ โอเคครับ เข้า turn ครับ ใช้1 action point ครับ ลงมาเป็นมูซันไล่4ครับ มาแล้วฮะ ตัวนี้ฮะ มูซัน SR นะครับ โอเค แล้วก็จ่ายอีก2 action point ครับ ลงมาเป็นกิลทาโร่ครับ ลงมาแล้วจะ ฆ่า character ต่ำกว่า 3,000 ได้นะครับ ก็ฆ่าเป็นโอบาไนไปฮะ แล้วก็ผ่าน turn เลยครับ เข้า turn ของฝั่ง deck เสาหลักนะครับ ก็จั่วมา1ใบครับ จ่าย1 action point ครับ
But yeah, thank you guys so much. That was Dreamer. Hope you guys enjoyed. Thank you so much for tuning in.
เป็น extra draw ครับ น่าจะนับเสาหลักอยู่นะครับ มีกี่คนนะ ตอนนี้มี4คนนะครับ เพราะว่าเจ้าบ้านก็จะนับด้วยนะครับ ส่วนใหญ่เทคของเสาหลักเนี่ยก็คือบอกว่าต้องมีเสาหลักหรือมีเจ้าบ้านอยู่ในสนามกี่ตัวกี่ตัวนะฮะ โอเคครับผมจ่าย1 action point ฮะ ลงมาเป็น ชิโนบุครับผมก็เลือกเอฟเฟกได้1อย่างนะครับ ก็จะมีบวกเพื่อน1,000นะครับ จั่วการ์ด1ใบนะครับ แล้วก็สั่ง rest character ที่ต่ำกว่า 3,000 ได้ตัวหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีเสาหลักหรือว่าเจ้าบ้านเนี่ยรวมกันเกิน6ใบในสนามต้องเป็นใบอื่นด้วยนะครับ ก็จะได้เลือกเอฟเฟกทั้ง3อย่างเลยนะครับ ก็คือไม่ต้องเลือกครับได้ครบเลย ลงมาเป็นชิโนบุฮะ ก็ตัวนี้จะได้เลือกเอฟเฟก3อย่างนะครับ ถ้าเกิดว่ามีฮาชิระไม่ครบ6คนนะครับ ก็จะระหว่างจั่ว1นะครับ หรือว่าบวกเพื่อน 1,000 นะครับ บวกตัว character ตัวอื่น 1,000 BP แล้วก็สั่ง rest character ที่ต่ำกว่า 3,000 ของคู่แข่งได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีเสาหลักมากกว่า 6 ใบในสนามเนี่ยไม่รวมตัวเองนะครับ เสาหลักกับเจ้าบ้านนะครับ รวมกันนะครับ จะได้เอฟเฟกทั้ง 3 อย่างเลยไม่ต้องเลือกนะครับ ก็อันนี้ลงมาแล้วก็เลือกเป็นจั่ว1นะครับ แล้วก็จ่าย1 action point ครับ ใช้การ์ดเป็นการ์ดอีเวนต์นะครับ เด้ง AP ครับ แล้วก็จ่าย2 Action Point นะครับ ลงมาเป็น นะเสาหลักแห่งเสาหลักหมอกนะครับ ก็เป็นมุยนะครับโทคิโทนะครับ ลงมาแล้วสั่ง character ตัวหนึ่ง rest แล้วไม่ active 1ครั้งนะครับ ก็สั่งกิลทาโร่นะครับ rest ไปนะครับ แล้วก็ใช้เลงโกคุตีเข้าไปนะครับ trigger มาเป็น special ครับ โอ้โห ยิงเลงโกคุทิ้งไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่ได้ตีครับ แล้วก็ผ่าน turn เลย นี่ครับ ตัวกิลทาโร่จะไม่ได้ลุกขึ้นมานะครับ เข้า turn ของฝั่ง deck มูซันฮะ ก็จั่วเข้ามาแล้ว1ใบครับ มี3 action point ครับ
But yeah, thank you guys so much. That was Dreamer. Hope you guys enjoyed.
โอเค
Thank you
ใช้เป็นการเวทของมูซันนะครับ
for tuning in.
ก็ ถ้า character 1ตัวในสนามนะครับ จะได้จั่วการ์ด2ใบนะครับ แล้วก็จะได้เด้ง action point คืนมานะครับ ก็จ่ายไปเด้ง action point คืนมาแล้วนะครับ แล้วก็เอฟเฟกของ ตัว อสูรข้างแรม cost 0นะครับ คือจะได้จั่ว1ทิ้ง1นะครับ ก็จั่วไปแล้วทิ้งไปแล้วนะครับ เมื่อออกจากสนามนะครับตัวนี้ ตอนนี้มีการ์ดใน side outside area ประมาณ5ใบนะครับ ก็ถ้ามี20ใบนะครับ ตัวมูซัน cost 4จะดันขึ้นไปที่ front line ได้นะครับ โอเคครับ จ่าย1 action ครับ ลงมาเป็น อสูรข้างแรมนะครับ ตัวนี้เป็น cost 1นะครับ แล้วก็จ่าย2 action ครับ ลงมาเป็นอาคาสะฮะ เอฟเฟกต์อาคาสะนะครับ turn ที่ลงนะครับ สามารถทิ้งการ์ด2ใบแล้วอาคาสะจะได้รับ snipe และ Impact นะฮะ ก็ทิ้งการ์ดไป2ใบนะครับ แล้วก็สั่ง Battle Phase เลยนะฮะ ตีแล้วก็เลือกเป็นเลงโงคุนะฮะ ตายไปเลยนะฮะ snipe ใส่ เข้าเลื่อนนะครับ จากผลของ Impact นะครับ ก็ trigger มาเป็นเกนยะก็ไม่ได้เอฟเฟกอะไรนะครับ แล้วก็ผ่าน turn เลยครับ เข้ามา turn ของฝั่งเสาหลักนะครับ ตอนนี้กิลทาโร่ก็จะได้ active ขึ้นมาแล้วนะครับ มี3 Action Point นะครับ เมื่อกี้ draw phase จั่วมาแล้วนะครับ Move phase ครับผม Move ชิโนบุนะครับ ขึ้นมาที่ front line ฮะ แล้วก็ tap 1 action ทันทีเลยฮะ Tap ทันทีแต่ยังไม่ลงทันทีนะครับ tap ก่อนโอเค ลงมาเป็นโอบานายฮะ ได้จั่ว1ทิ้ง1ฮะ ก็จั่วมา1ฮะ แล้วก็ทิ้งเป็นมิสซิริฮะ จ่ายอีก1 action ครับ ลงมาเป็นอุซุยนะครับ cost 3นะครับ แล้วก็จ่ายอีก1 action ลงมาเป็นเรโงคุนะฮะ แล้วก็จะสั่ง Battle Phase นะครับ ผมเอาน้องมุยครับ BP 4,000 ตีเข้าไปฮะ ก็ได้จะตีเข้าแค่ wave เดียวนะครับ เพราะว่า wave ของชิโนบุไม่เข้าครับ โอเคครับ trigger มาไม่มี trigger ครับ แล้วก็บอกผ่าน turn เลยฮะ ตอนนี้บอร์ดเต็มเลยครับ8ตัวนะครับ 4-4 เลยครับ เข้า turn ฝั่ง มูซันนะครับ
But yeah, thank you guys so much. That was Dreamer. Hope you guys enjoyed.
ก็ draw phase จั่วมาแล้ว1 ใบนะครับ
Thank you so much for tuning in.
จ่าย1 action point ครับ ฆ่าเพื่อนตัวเองนะครับ แล้วจะได้จั่ว2ใบนะครับ แล้วก็การAP นะครับ จะเด้งกลับมานะครับ โอเคครับ แล้วก็เอฟเฟกของตัวที่ตายไปนะครับ ได้จั่ว1ฟรีๆนะฮะ เป็นอสูรข้างแรม cost 1นะครับ เมื่อออกสนามได้จั่ว1ครับ ก็จั่วครบไปแล้วครับ เมื่อกี้จั่วไป3ใบเลยนะฮะ แล้วก็ได้ action point คืนด้วย โอเค จ่ายอีก1 action point ครับ ลงมาเป็นมูซัน cost 4ครับ โห มี2ตัวแล้วนะครับ แล้วก็จ่ายอีก1 action point ครับ เอาอีกแล้วครับจะระเบิดเพื่อนอีกแล้วฮะ ฆ่า character ฝั่งตัวเอง1ใบฮะ อ๋อ ใช้ผิดใบครับ จะใช้เป็นใบนี้แทนครับ ใบนี้เป็นใบ special นะครับ ฆ่า character ฝั่งตัวเอง1ใบ แล้วก็เลือกของฝั่งตรงข้าม1ใบนะครับ ก็ฆ่าเป็นตัวข้างแรม cost 1ไปนะครับ จะได้จั่ว1ใบ แล้วก็เลือกฆ่าเลนโกคุของฝั่งศัตรูไปนะครับ ก็เลนโกคุก็ตายไปแล้วนะครับ ก็นับทำการนับ side deck นะครับ outside area นะครับ ก็มี 12 ใบครับ ถ้าผมนับไม่ผิดนะครับ เมื่อกี้ก็นับตามในภาพนะครับ deck ใน outside area น่าจะมี 12 ใบแล้วนะครับ ก็เหลือ1 action point ครับ จ่ายอีก1ครับ โอ้โห ฆ่าเพื่อนอีกแล้วครับ ก็ฆ่าตัวมูซัน cost 1ไปนะครับ แล้วก็ได้จั่ว2ใบครับ แล้วก็ได้การ์ดได้ AP เด้งคืนกลับมานะครับ โอเค แล้วก็ action สุดท้ายครับผม อ๋อ เป็นการ์ดอีเวนต์ครับ ลุก action point ครับ ก็ลุกมา2ครับ แล้วก็จ่าย2 action point ครับ ลงมาเป็นกิวทาโร่ครับ สั่งฆ่า character ต่ำกว่า 3,000 ก็ฆ่าอูซุยทิ้งไปครับ แล้วก็ Battle Phase ครับผมจะเอาอากาศะโจมตีมาครับ รับ trigger ออกมาครับ เป็นอูซุยนะครับ บวก 3,000 ตัวหนึ่งนะฮะก็ขออภัยครับ อูซุยเป็น trigger จั่ว1ครับ trigger จั่ว1ใบหนึ่งครับ แล้วก็ตีไปอีกทีนึงครับ trigger เป็นอีกา ก็ไม่มี trigger ครับ เข้า turn ของฝั่งเสาหลักนะครับ จั่วเข้า turn ไป1ใบฮะ move phase ครับผม move อีกาหลังเลอยู่นะครับ move เป็นเจ้าบ้านนะครับ ขึ้นมาแทนนะครับ เจ้าบ้าน cost 1
But yeah, thank you guys so much. That was Dreamer.
เปลี่ยนใจครับ move เป็นโอบาไนขึ้นมาฮะ
Enjoyed. Thank you.
move phase move เป็นโอบาไนขึ้นมาครับ แล้วก็อีกาด้วยครับ move โอบานายขึ้นมา1ตัวแล้วก็ move อีกาข้างมือขึ้นมาอีกตัวหนึ่งฮะ อ่ะเข้า turn จ่าย1 action ครับเป็น extra draw ก่อนครับแล้วก็ move phase ครับ move เป็นโอบานายกับ น้องอีกาครับอีกา cost 0ขึ้นมานะครับ แล้วก็จ่าย1 action ครับ ลงมาเป็นชิโนบุครับ อ๋อจ่าย1 action ครับ ลงมาเป็นอุซุยฮะแล้วก็จ่ายอีก1 action ครับลงมาเป็นชิโนบุครับ มีเสาหลักครบ6คนนะครับรวมกับเจ้าบ้านนะครับก็จะได้ทุกเอฟเฟกเลยนะครับจั่ว1นะครับแล้วก็บวก1,000ด้วยก็จะบวกไปที่โอบานายฮะ โอเคแล้วก็จะสั่ง rest คนหนึ่งที่ต่ำกว่า 3,000 แต่ไม่มีครับก็เลยไม่ได้ rest ครับแล้วก็เข้า battle phase นะครับเอาโอบานาย 4,000 ตีครับ แล้วก็สั่งเป็น โทคิโทครับตีเข้าไปด้วยครับ เมื่อกี้ trigger ออกมาไม่มี trigger นะครับแล้วก็ trigger อีกใบหนึ่งเป็นอาคาสะนะครับ แล้วก็บอกผ่าน turn ครับ ได้2 damage นะฮะ เข้า turn ฝั่งมูซันครับจ่าย1 action point ครับลงมาเป็น อสูรแมงมุมฮะ แล้วก็จ่ายอีก2 action point ลงอาคาสะครับ จะทำการทิ้งการ์ด2ใบครับทิ้งการ์ด2ใบนะครับอาคาสะจะได้รับ snipe แล้วก็ Impact ใน turn นี้ฮะ ทำการนับ deck ครับ5 10 15 18ใบฮะตอนนี้ outside area มี18ใบนะครับ โอเคครับสั่งอาคาสะนะครับตัวที่มี snipe ครับ ตีครับแล้วก็เล็ง snipe ไปที่โทคิโทฮะ โทคิโทก็จะตายไปนะครับแล้วก็เข้าเลือด1นะครับจากผลของ Impact นะครับ trigger มาเป็นโทคิโทอีกใบนะครับก็หยิบโทคิโทขึ้นมือไปนะครับแล้วก็เอฟเฟกของโทคิโทครับเมื่อออกจากสนามเนี่ยสามารถสั่ง rest character ได้1ตัวนะฮะ สั่ง rest เป็นอาคาสะอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับฝั่งมูซันครับตีเข้าไปด้วยกินทโร่อีกทีหนึ่งครับบล็อกไปด้วย อีกา cost 0ครับแล้วก็สั่ง 4,000 ตีไปอีกทีหนึ่งฮะ
But yeah, thank you guys so much. That was Dreamer. Hope you guys enjoyed.
ต้องตัดสินใจที่จะเลือกบล็อกอยู่นะครับ จะเลือก take damage หรือว่าจะเลือกบล็อกนะฮะ ตอนนี้เลือดเหลือ3แล้วนะฝั่งเสาหลักครับโอเคตัดสินใจที่จะบล็อกไปด้วย ชิโนบุครับ แล้วก็ผ่าน turn ของฝั่งมูซันฮะ ตอนนี้ดูดีเลยนะครับเลือดเหลือ2นะครับฝั่งเสาหลักเลือดเหลือ3แต่ว่าทางฝั่งมูซันเนี่ยมี 4,000 ยืนอยู่4คนเลยนะฮะที่ front line นะครับแถมยังมีมูซันที่จะรอ move ขึ้นมาถ้า outside area เหลือถ้า outside area มี20ใบด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เหนื่อยเลยครับสำหรับฝั่งเสาหลักนะฮะดูแย่อยู่ครับ จั่วเข้า turn มาแล้วนะครับช่วง move phase นะครับ Move ชิโรบุขึ้นมาครับ1ตัวฮะ แล้วก็จ่าย2 Action Point ครับ ลงมาเป็นโทคิโทฮะ สามารถ rest ตัวหนึ่งแล้วไม่ active ครับ ก็สั่ง rest อาคาสะไปนะครับ แล้วก็จ่ายอีก1 Action Point ครับ ลงมาเป็นเรนโงคุฮะ แล้วก็ผ่าน turn เลยครับ ตีไม่เข้าฮะ เข้า turn ฝั่งมูซันฮะ มี3 Action Point ครับ จ่าย1เป็น Extra Draw ครับ จั่วเข้าไปฮะ ตอนนี้บอร์ดเต็มครับ ไม่รู้จะเล่นอะไรหรือเปล่าฮะ Outside area มี 18 ใบครับ โอเค โอ้ จะสั่ง Battle Phase เลยครับเหลือ2 Action Point ไม่เล่นด้วยครับ ถามไม่ถือว่าไม่เล่นหรอ ไม่เล่นละกันบอร์ดมันเต็มแล้วนะครับ โอเคครับ เอาอาคาสะตีครับ 4,000 VP นะครับ แล้วก็รับ damage มาครับ ได้เป็นโทคิโทฮะ สั่งกิวทาโร่ครับ ตีเข้ามาอีกทีฮะ คิดอยู่นะครับว่าจะรับไหมรับอีกหนึ่งทีฮะ trigger มาเป็น special ครับ โอ้โห ยิงเป็นกิวทาโร่อีกตัวหนึ่งไปฮะ โอเคครับผมก็จบ turn เลยฮะ ของฝั่งมูซันผ่านเลยฮะ ตอนนี้ outside area มี19ใบแล้วนะครับ เพราะว่ากิวทาโร่ตายไป โอเค เข้า turn ของเสาหลักครับจั่ว1ใบครับ จ่าย2 action point ครับ ลงมาเป็นโทคิโทฮะ สั่ง rest character 1ตัวแล้วไม่ลุกนะครับ ก็ rest เป็นอาคาสะนะครับ แล้วก็จ่ายอีก1ครับ ใช้ใบลุก action point ฮะ แล้วก็จ่ายอีก2ครับผม เอาเจ้าบ้านรีมูฟออกไปนะครับ ลงมาเป็นโทคิโทอีกตัวหนึ่งครับ
But yeah, thank you guys so much.
แล้วก็สั่ง rest
That was Dreamer.
อาคาสะอีกตัว หนึ่งฮะ
Hope you guys enjoyed.
ตอนนี้มี4 damage นะครับ ฝั่งของ มูซันบล็อกได้ทีเดียวครับ โอ้โห ตายหรือเปล่าครับ ใช้เรนโงคุตีเข้าไปก่อนนะครับ trigger มาเป็นอสูรแมงมุมครับ ได้จั่ว1ใบครับ แล้วก็เอาโทคิโทครับ 4,000 ตีเข้าไปอีกทีครับเปลี่ยนใจครับ จะเอาชิโรบุตีก่อนครับ 2,500 ครับ ก็บล็อกไปด้วยกิวทาโร่นะครับ แล้วก็ 4,000 ตีเข้าไปครับ เลือด trigger ออกมาไม่ใช่ final trigger นะครับ ก็เรียบร้อยครับ เป็นชัยชนะของฝั่ง deck เสาหลักนะครับ ยายบะสีเหลืองนะครับ deck เสาหลักชนะไปนะครับ โอเคครับผมก็วันนี้ยังไงขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับเกม1นะครับ ลากันไปก่อนนะครับ เป็นชัยชนะของเสาหลักนะครับ ก็ใครที่อยากจะดูต่อเกม2นะครับ สามารถ join member เข้ามาได้นะครับ 80 บาทต่อเดือนนะฮะ ก็เจอกันใหม่ที่เกม2นะครับ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันครั้งต่อไปสำหรับ EP ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วนะครับเราต้องการที่จะมาเริ่มเล่นการ์ดหรือว่าจะสะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น One Piece Union Arena หรือว่า Yu-Gi-Oh นะครับ สามารถติดต่อร้านน้องลูกชิ้นการ์ดช็อปในลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ